แต่มันโหลด EPG ทำไมต้องคนมันน้อยๆอ่ะ
คนเติมเดี๋ยวคนเติมมาครับแค่ว่ามาน้อยอยู่ครับ
อ๋อ
โอ้โหเพื่อนขอบคุณมาก
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งเกือบละ
รู้สึกว่าพื้นที่หมุนเมาส์ยังไม่พอละ
เฮ้ยระเบิดโอ้โห เว้ยแม่ง เหี้ยโดนระเบิด ว่ามันรู้ทางกูอะ
โอ้ ยิงไม่ทันน่ะตอนเนี้ย
วิธีง่ายๆที่จะแก้เรื่องนี้
เอาแม่งคิวก่อนอ่ะ
ก็คือยิงให้ทัน
ไม่พี่ตายจำที่แก๊สเคยบอกไว้พี่ ตายนั้นคือการ reload ที่ดีที่สุดพี่
เย้ย
เออ โอ้
เฮ้ยมันเล่นแบบดักข้างนอกว่ะไอ้เพนมึงต้องเข้าข้างในแล้ว
เอ่อครับ
โอ้โห นี่กดขนาดนี้หรือ
หลังไอ้ไหนหลัง
มันหมุนไม่ทันอ่ะที่เมาส์ไม่พออะ
โอ้โห
เออ
ที
อยากได้สโคปจัง โอ้ยโอ้ยติดที่อย่างนี้
อ๋อ
โอ้ยเฮ้ยมึงให้กูยิงมาชิบหายมึง
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เออโดนทุกนัดแต่ไม่ตายสักนัด <laughs> จัด โอ้ปืนโคตรรัว
โอ้แม่สปอนโม่ชั่วชิบหายเลยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันดักอยู่ใน
มันดักอยู่ในวงใช่ไหมที่จริงมัน
นี่อย่างวะ
ยิงที่ เน้นยิงก็ได้นะพี่ ไม่ต้องยึดเน้นพอยต์อะ
เออกูไม่ได้ยึด point อยู่แล้วกูเน้นยิงไม่ใช่
มันมียึดด้วยเหรอ
What โอ้
กูเน้นยิงอยู่แล้ว
โอ้ ติดเกาะทุกนัด
พี่เอ้ย
โอ้ติดเกาะเพื่อนทุกนัดเลย
เชี่ย
พี่ก๊อตมันอยู่ด้านหลังพี่อะ
เออ พี่ขอโทษ
มันมาดูยังไงว่าเราฆ่าเท่าไหร่
เฮีย คนเดียว คนเดียวครึ่งทีมไอ้ทาไอ้เบนซ์
โอ้โห ขึ้นที ขึ้นเลยนะพี่
ครึ่งไม่ถึงมัน100 ตัวใช่ไหมล่ะกูฆ่าคนเดียวครึ่งทีม
เออ โอ้โห
อ๋อมันให้ฆ่า100 ตัวเหรอ
อืม ต้องให้กูแล้วแหละจริงๆกูบอกเลย ไม่เป็นไรเองเพิ่งมาเล่นยังไม่รู้ไม่มีปัญหาหรอก
ไม่
ไปเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับทุกคน
มัน มันหมุนเมาส์ไม่ทันน่ะทั้งซ้ายทั้งขวา